น้อยเลย
สวัสดี สวัสดีค่ะมันนี้มีหน่อยถ้าทำพากินพาเที่ยวบ่ได้กินนะคะ เรามาดูแฟนคลับเรากินโชว์แล้วกันนะจ๊ะ ดูดูกันนะจ๊ะว่าเขากินอะไร คุณนายดวงใจก็
ข้าวผัดแหนมค่ะ
หล่อนกินข้าวผัดแหนมนะคะเอาชิมดูสิคะแซ่บไหมคะ นี่มาดามดวง เรามาดู ให้เรียกชื่อเล่นน้องอะไรดี
ใครไม่รู้นะให้ทายเอาเอง
น้องอะไรไม่รู้
ไม่จะให้เรียกชื่อเล่นมาน้องอะไรดี
เขาเรียกแต่ชายานะ
อ๋อ น้องชยา
นัทยา น้องชยา
ชยา
ชื่อยาแล้วกันง่ายดีซาน
นุช ชื่อเล่นนุช
ซึ่งเล่นนุชอ่ะน้องนุชนะคะ สาวอิมพีเรียนนะคะเอาสาวสำโรง กินอย่างเนาะสาวสำโรงหมดนี้
ไข่ดาว
ไข่ดาวกับผัด
ผัดกะเพรา
กับพันวุ้นเส้น
ตับวุ้นเส้น วันนี้กินตับค่ะ
กินตับ ตับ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 
<laughs> วันนี้กินตับค่ะ
นี่หนึ่งสาวผ่านไป สาวคนที่สาม ชื่อน้องอะไรเนาะ
เกดค่ะน้องเกด
น้องยิงกินอะไรคะ
เกดกินก๋วยเตี๋ยว
นี่เขานี่เขารสแซ่บเห็นไหม
ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
มีน้อยพาชิมพา
ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่
ก๋วยเตี๋ยวน้องไก่ เอาซิมซิมซิมเมืองแซ่บบอซิมแทนเป็นไงหน่อยได้ไหมหน่อยอิ่ม
หลายเมนู
รู้สึกเขาจะเฮฮาปาร์ตี้กันนะสามสาวเขานั่งเลี้ยงตับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาก
เราก็จะถ่ายให้ดูนะว่าเขาแซ่บไม่แซ่บ
มากหนาวด้วย
เหมือนเหมือนกินกันแบบเหมือนกินแข่งประกวดยังไงไม่รู้เนาะแล้วก็จะมีแบบว่ากรรมการนั่งอยู่ข้างหน้า คุณครูตรวจความเรียบร้อย อิจฉาอิจฉากันเล่นๆ คลิปนี้จะต้องมีคนตาร้อนเผาใช่ไหมไม่มาแล้วจะเสียใจบอกแล้วว่ามากินขนมจีนเอออะไรนะมากินขนมจีนที่สำโรงปรากฏว่าไม่ได้กิน ไอ้ไอ้นี่สายชนบอกกินเพื่อนเด้อกับปุ่นสองจานมาสัน
ไม่หรอกถ้าไม่นัดกันล่วงหน้าจะทำขนมจีนรอ อันนี้มันกระทันหันแล้ว โดด
ปลื้มใจปลื้มปลื้มปลื้มมากเห็นไหมเนี่ย มีเด็กเกลงมีเด็กเกงานอยู่สองคน
สามด้วยนะ
คนแรกเอาสามคนเลยนะ คนแรกเสื้อสีขาวนี่แบบว่าไม่ไปทำงานนะคะแกล้งลาป่วย อีกสองคนแบบลูกค้าจะทำผมไม่เอาค่ะไม่อยากได้
ได้ลูกค้ากลับบ้าน
เดี๋ยวทีมนี้เราจะเห็นหน้ากันบ่อยนะเพราะทีมนี้เราจะไปไหว้ล้อห้าด้วยกัน
บอกตรงนี้นั่งเครื่องตามมาเลย
โอ้จะมันจะจะขาดตายแล้วมันเห็นรูปเนี่ยมันใจจะขาดตายแล้ว
คืนนี้ไปนอนกันเพราะว่า มีนาหนูก็จะไปอยู่บุรีรัมย์แล้วนะ
เหรอมีนานี่จะย้ายแล้วเหรอ
ค่ะย้ายไปอยู่
บุรีรัมย์อยู่ในตัวบุรีรัมย์เลยเหรอ
อยู่อำเภอหนองกี่
น้องกีอ๋อน้องกีไอ้นั่นขาไอ้ไอ้ขาหมูอร่อย
ตรงไหนอ่ะ <laughs> ตรงไหนอร่อย
ชื่อดังไงน้องกีมันจะมีเจ้าหนึ่ง
ส่วน
ร้านเก่าแก่เลยนะ
ส่วนมากจะเห็นไก่ย่างไก่ย่างหนองกี่จะอร่อย
ฮัลโหล ฮัลโหลก็อร่อยประคนชัยก็อร่อย
เมื่อเลยเหรอ แต่สิบห้ามั้ง คือได้บัตรประชาชนก็หนีจากแม่มาเลย
เออแล้วนี่นึกไงถึงกลับ
ถึงจุดอิ่มโตแล้วมั้งกลับไปอยู่บ้านได้แล้วรวยแล้ว นี่ได้ยินบ่รวยแล้วถึงจุดอิ่มโต เดี๋ยวไม่ยังหน่อยก็สิมาเป็นลูกไม้ลูกมือหาล้างถ้วยล้างจานให้เด้อบ่ได้ก็ได้ รับเคยในเด้อเท่าๆก็สิล้างแต่ถ้วยดอก ดูเขากินเหมือนเขาดูกินแข่งกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ เขาแข่งสวยนะเขาไม่ได้แข่งกินแบบอร่อยนะ
อยู่ทำงานปีหนึ่งประมาณสามเดือน
ตอนนี้แม่น้อยอยู่ที่อิมพีเรียลสำโรงนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมากินข้าวปุ้นนะคะ ก็เลยพอดีอิ่มก่อนก็เลยไม่ได้กินนะจ๊ะ แล้วก็ดูแฟนคลับเรากินไปนะจ๊ะได้ไม่น้อยก็จะนั่งคุยกันไปเลยนะจ๊ะ ใครจะมาที่รอห้าเย็นนี้ยังทันนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ